สุดยอดครับ ปัดทุ ขอกราบสวัสดีทุกท่านครับผมก็กลับมาพบกันครับสำหรับช่องน้องใหม่ครับ MM Studio ครับรายการกินเที่ยวและเปรี้ยวเกมครับวันนี้อาตี๋แดกยับเดี๋ยวจะพาพี่น้องครับมาชิมกันวันนี้ครับผมน่าจะเป็นอาหารที่ไม่อ้วนครับผมวันนี้ผมสั่งเป็นยำแซลมอนมาครับพร้อมกับยำสาหร่ายครับเราจะเอามา mix รวมกันครับแล้วดูว่าจะแซ่บแค่ไหนครับผมขอแนะนำครับ เดี๋ยวเรามากินไปพร้อมกันเลยครับนี่ครับ ผมได้ผสมมาแล้วเรียบร้อยครับยำแซลมอน2นะฮะแล้วก็ยำสาหร่าย2คลุกเคล้าไปเลยครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ แซ่บครับแซ่บ ใช่ มันมีความกรุบๆของยำสาหร่ายครับแล้วก็จิ้มซีฟู้ดครับผมที่ราดในยำแซลมอนครับ ปัดโทปัดโท โอ้ ปัดโทปัดโท โอ้ ครับ นี่ครับ แซ่บครับ ผมก็สั่งบริการแก๊ปครับผม เราช่วงนี้โควิดไปไหนไม่ค่อยได้ ปัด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  นี่ ตอนแซลมอนตอนแซลมอน สาหร่ายครับผม พร้อมด้วยแซลมอน ยัดเข้าไป สวยเข้าให้ ชอบจริงปัดเถอะ โอ้ย เน้นๆ อันนี้จัดให้ครับคำนี้เลยสำหรับทางบ้าน แซลมอนแน่นๆพร้อมด้วยสาหร่าย ปั้นมาปั้นมา มานะโอ้โหหยดติ๋งติ๋งติ๋งไงครับ บอกว่าแซ่บ แซ่บจริงครับแซ่บ ทำไหมครับ ปล่อยไม่ยั้ง ยกสดยกสด มา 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 ปาดทุก เอานี้ดีกว่าเราจะ ทำพิธียกซดกัน ครับ ผมบอกว่าสุดยอดครับแซ่บจริงครับ เอาละครับขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ถือว่าเป็นคลิปทดลองของเราครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับช่วยกันแชร์ครับ MM Studio ครับรายการกินเที่ยวเปรี้ยวเกมครับอาตี๋แดกยับก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ